สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่อ้อยนะคะ Tanpitcha Kali Awakening นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเมื่อเอ่อเราก็จะมาฝึกในการที่เราจะเตรียมรูปนะคะ background สวยๆนะคะ ที่จะเอามาใช้ในการทำโฆษณานะคะ ซึ่งสำหรับนะคะแอปที่ครูอ่ะอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองแอปนะคะ ที่ครูได้ให้ทุกคนได้เตรียมดาวน์โหลดไว้จำได้ไหมคะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะคะ จากตรงนี้เลยนะคะแอป ที่ชื่อว่า Pinterest นะคะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะคะ ให้เข้าไปดูที่คลิปที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราทุกคนจะต้องเตรียมภาพพื้นหลังไว้นะคะ ที่เราจะได้เอาไว้สำหรับมาเป็นองค์ประกอบนะคะ ที่จะทำให้โฆษณานะคะ มันดูสวยงามขึ้น อ่ะแอปแรกเลยนะคะ ก็คือแอปนะคะ ที่ชื่อว่า Pinterest นะคะ อ่ะดูนะหน้าตาเป็นยังไงนะคะอ่ะตรงนี้เลยค่ะ นะคะ ที่มีคำว่าตัว P อยู่เห็นไหมคะ เนี่ยตัวสีแดงๆนะ แล้วให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนยังไม่เคยสมัครนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store หรือ App Store นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เรานะคะ เลือกอหมวดหมู่ที่เราชอบนะคะ อยู่ประมาณ ห้าหมวดหมู่นะคะ ให้ทุกคนทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการในการที่เราจะเลือกดาวน์โหลดรูปภาพ เห็นไหมคะว่าจะมีรูปให้เราเลือกมากมายเลยอะค่ะ แต่วิธีที่เราจะค้นหาง่ายๆนะคะ ให้เราทุกคนกดไปที่นะคะ ตรงแว่นขยาย นี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงแว่นขยายค่ะนะ ตรงนี้มันจะง่ายไม่ต้องเสียเวลาในการเลื่อนเนาะ เราก็แค่ พิมพ์นะคะ ชื่อ นะที่เราต้องการที่จะค้นหานั่นเองนะคะ อ่ะสมมุตินะคะ ครูลองคลิกดูนะ อ่ะสมมุติว่าครูคลิกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ครูอยากจะหาคำว่าป้ายราคาอย่างเงี้ย สมมุตินะคะ ป้ายราคา ป้ายราคา นะคะ อ่ะดูนะ อ่ะกดค้นหาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะ ก็จะมีป้ายราคาขึ้นมาเยอะแยะเลยอ่ะ เราสามารถกดดูได้นะคะ พอเรากดไปที่ภาพแล้วนะคะ อ่า ก็จะ มีภาพต่างๆเกิดขึ้นมาอีกมากมายเห็นไหมคะ เราสามารถเลือกหาแล้วก็เอาไปใช้เอาไปแต่งภาพต่างๆได้เลย เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายค่ะ ไม่ยากนะคะ อ่า ให้ไปดูนะคะ ตรงคำว่าบันทึกนะคะ มันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่ามันจะมีจุดสามจุดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปที่จุดสามจุดนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะคะ อ่า เดี๋ยวครูทำให้ดู สมมุติว่าครูเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ เห็นไหมคะ ข้างๆบันทึกเนี่ยจะมีจุดสามจุดอยู่ตรงเนี้ย นะคะ ก็ให้เรานะคะคลิกเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วจะเห็นนะคะมีคำว่าดาวน์โหลด เห็นไหม ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ค่ะ ดาวน์โหลดรูปนะคะ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดรูปเลย เสร็จแล้วรูปภาพเนี้ยก็จะไปอยู่ในอัลบั้มภาพของเรา เราก็สามารถที่จะเอาภาพนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ อ่ะแอปต่อไปนะคะ แอปที่สองนะคะอ่ะดูนะ เดี๋ยวครูออกตรงนี้ก่อน แอปที่สองคือแอป Pixabay นะคะ เป็นรูปกล้องนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลย นะ ใครยังไม่ดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดไว้นะคะ อ่ะนี่ค่ะ นะคะ Pixabay นะคะ ที่เป็นรูปกล้องตัวสีเขียวๆนะคะ อ่ะเราคลิกเข้าไปเลยค่ะ แอปนี้ก็เหมือนกันนะคะ พอดาวน์โหลดมาก็ให้ทุกคนลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ เข้ามาก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละ แอปนี้ดีตรงที่ว่าจะมีรูปภาพมากมายนะคะ ให้เราเลือกให้เราได้ค้นหาด้วยค่ะ เป็นรูปภาพที่เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องไปเสียค่าลิขสิทธิ์ หรือว่ามีข้อบังคับต่างๆเลยนะคะ เราก็กดเหมือนกันค่ะ กดไปที่แว่นขยายนะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าเราอยากจะได้รูปแบบไหน เราสามารถพิมพ์หาได้เลยนะคะ อาจจะเอาภูเขาน้ำตกทุ่งหญ้าหรือว่าดอกไม้ เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ อะสมมุตินะคะอ่ะครูพิมพ์เป็นว่าดอกไม้นะคะ อ่ะ ดอกไม้นะครูชอบหาครูชอบใช้รูปดอกไม้นะคะมาทำ อ่ะ กดหาดูนะคะ เห็นไหมคะ อ่ารอสักพักหนึ่งค่ะ ก็จะขึ้นรูปดอกไม้มาให้เราเยอะแยะเลยนะคะ รูปภาพมากมายนะคะ เนี่ยครูก็เอาภาพตรงนี้แหละมา เห็นไหมคะ แล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะว่า เขาจะมีจำนวนรูปภาพให้เราดูด้วยค่ะว่าเนี่ยในหมวดดอกไม้เนี่ยมีภาพจำนวนกี่ภาพนะคะ ก็ประมาณ สองแสน กว่าภาพเลยอะเยอะมากๆเลยอะนะคะ อืมเราสามารถเลื่อนหาได้เลยนะคะ เยอะมากค่ะ ดูยังไงก็ไม่หมด มีแต่ภาพสวยๆนะคะ เว็บนี้ดีตรงที่เราไม่ต้องเข้าไปใน Google Chrome นะคะ เพราะว่าเวทีเวลาเข้าไปใน Google Chrome เนี่ย Google Chrome เนี่ยบางทีมันมีลิขสิทธิ์นะคะ แต่เนี้ยคืออ่าเขาทำมาให้เราแล้วอะทำให้ฟรีๆด้วย แล้วก็วิธีสำหรับการดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ ก็คือเมื่อเราเจอรูปภาพที่เราต้องการแล้วเนี่ยเรากดลงไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บนะคะ แล้วเราก็กดนะคะที่พื้นรูปภาพครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ อ่า แล้วทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีรูปนะคะ ลูกศรชี้ลงนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ตรงนี้ให้เรากดนะคะ ตรงนั้นเลยนะ เพื่อเป็นการดาวน์โหลดรูปภาพมาเก็บไว้ นะ เสร็จแล้วนะคะ อ่า ให้ทุกคนนะคะ อ่า ดาวน์โหลดโดยการใช้ อัตราส่วนนะคะ ประมาณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ตรงนี้นะ เนี่ยนะคะ ด้านหน้าเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ ด้านหลังจะคูณอะไรก็ช่างไม่เป็นไรค่ะ แต่ให้เราเลือกที่ขนาดนี้ไว้นะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดนะคะ ดาวน์โหลดเลยนะคะ กดอนุญาตเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วสักพักหนึ่งรูปนะที่เราเลือกก็จะไปอยู่ในอัลบั้มรูปเรา นี่คือสองแอปนะคะที่เราจะดาวน์โหลดไว้ เพื่อที่เราอ่ะจะได้แบบเอามาไว้สำหรับเตรียมในการทำภาพแต่งภาพทำสื่อของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะสองแอปนะคะที่ ให้เราเตรียม background ต่างๆ background สวยๆไว้นะคะ ก็คือ Pixabay นะคะ แล้วก็ Pinterest นะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ มีอยู่ประมาณเท่านี้แหละ ทุกคนไปเตรียมดาวน์โหลดภาพที่เราต้องการจะเอามาตกแต่งไว้ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ